เรามาต่อกันในข้อ 16 นะครับ 16 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าแสงทำมุมวิกฤตระหว่างตัวกลางเป็น อัลฟาถูกไหมจงหาว่าต้องทำให้แสงกลายเป็น polarization ต้องทำมุมยังไงคำว่าแสงเป็นมุมวิกฤตนะครับจำง่ายๆเลย มุมวิกฤตคือทำให้มุมที่หักเหมีค่าเป็น 90 องศา เซตา2มีค่าเป็น 90 องศา การทำให้เกิดแสง polarize เนี่ยครับคือการทำให้มุมระหว่างรังสีสะท้อนกับรังสีหักเหทำมุมกันเท่ากับ 90 องศานะครับ มาเริ่มเลย เพราะงั้นมาดูเงื่อนไขอันแรกก่อนเกิดมุมวิกฤตนะครับ เกิดมุมวิกฤตพี่วาดรูปชึบนี่เส้น normal line นี่ชึบนี่แนวรอยต่อนี่คือรังสีเราที่วิ่งมา นี่คือรังสีเราที่วิ่งไป อันนี้เรียกว่ารังสีตกกระทบ นี่เรียกว่ารังสีหักเห มันจะทำให้มุมนี้เป็น 90 และมุมนี้คือ L ฟาให้ตัวนี้เป็นตัวกลาง A ตัวนี้เป็นตัวกลาง B โอเคเนาะ เพราะงั้นเราจะได้ว่าจากกฎของ Snell sin เซตา1หารด้วยไซน์เซตา2เท่ากับ n 2ถูกไหมก็คือ nb ส่วนด้วย n 1คือ na เพราะฉะนั้นเราจะได้ไซน์อัลฟามีค่าเป็น nb ส่วนด้วย na จบและสถานการณ์แรก ต่อมามาดูสถานการณ์ถัดไปชึบเพื่อความง่ายของพี่ก็มาเลยขี้เกียจเขียนชึบโอเค ได้เส้นนี้เหมือนเดิมนะครับ มาดูต่อ รังสีวิ่งมา สมมุตินะครับ รังสีวิ่งมาปึ๊บ รังสีนี้ก็ต้องสะท้อนขึ้นไป ถูกไหม แล้วมันเกิดความพิเศษคือ มุมตัวนี้มันต้องตั้งฉากกัน เดี๋ยวว่าเสร็จกันปึ๊บ โอเค ปึ๊บ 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 เนี่ยต้องตั้งฉากกัน โอเคเนาะ เพราะงั้นถ้าตัวนี้เป็นเซตา polarize ตรงนี้ก็กลายเป็นเซตา polarize ตามกฎการสะท้อนนะครับ แล้วตัวนี้จะกลายเป็นเซตา2เหมือนเดิม นี่คือ NA นี่คือ NB เราเริ่มจากอะไร เราเริ่มจากตัวนี้ครับ tan เซตา p เท่ากับ N B ส่วน N A อันนี้คือของ polarize นะครับ ง่ายๆ โอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเราต่อเลยครับเซตา p NB ส่วน NA คือ sin อัลฟาย้ายไปเป็น arc tan sin อัลฟาครับ เพราะข้อนี้ตอบแบบนี้นั่นเอง ข้อ 17 ต่อครับ เขาบอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าวัดกระแสที่ไหลได้เป็นดังนี้ และความต่างศักย์ที่ค่อมอุปกรณ์อยู่เป็นดังนี้จงหากำลังไฟฟ้าเฉลี่ย เรารู้อะไรครับ เรารู้ว่ามันคือไฟฟ้ากระแสสลับ ถูกไหมไฟฟ้ากระแสสลับ เพราะงั้นเราอยากจะเปรียบเทียบครับ อันดับแรกเนี่ยปัญหาของเราคือตรงนี้มันเป็นไซน์ตรงนี้เป็นคอสเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นไซน์เหมือนกัน เพราะงั้นสิ่งที่เรารู้ครับ ฟังก์ชันไซน์เนี่ย ฟังก์ชัน cos กับฟังก์ชันไซน์เนี่ยครับ ฟังก์ชัน cos จะนำฟังก์ชันไซน์อยู่ 90 องศา ถูกไหม เพราะงั้นแปลว่าเราสามารถเปลี่ยนสมการข้างบนใหม่ได้เป็น i เท่ากับ i 0 เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันไซน์ซะ เราจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่ ถูกไหม แตกต่างดูตรงไหนครับ ดูเฟสข้างหลังของมันตรงนี้กับตรงนี้ i เป็นพายส่วน 2 ส่วน v เป็นลบ2พายส่วน 3 ถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเดลต้าเฟสระหว่าง 2 ตัวนี้ครับ มีค่าเป็นพายส่วน 2 ลบ 2 ไม่ใช่ครับ ลบด้วยลบ2พายส่วน 3 เพราะงั้นผลต่างของเฟสระหว่าง 2 ตัวนี้จะมีค่าออกมาเป็น7พายส่วน 6 พอได้ไหมนะครับทุกอย่างง่ายลงแล้ว เพราะว่า p ที่มีค่ามากที่สุดนะครับ p ไม่ใช่มากที่สุด p r m s จะเท่ากับ I R M S V R M S cos มุมเฟสถูกไหม I R M S คืออะไรครับ ก็คือ I 0 หารด้วย square root 2 V R M S เหมือนกันครับ ก็คือ V 0 หารด้วย square root 2 cos อะไรครับ cos 7 พายส่วนด้วย 6 คิดเลขเสร็จอย่างรวดเร็วครับ เราจะได้มาเป็น square root 3 ส่วน 4 I 0 V 0 นะครับ ยากไหม ไม่ยากเนาะไปต่อครับ ข้อ 18 ครับ ข้อ 18 เนี่ยบอกเราว่า วงกลมรัศมี A มีประจุกระจายอย่างสม่ำเสมอความหนาแน่น แลมดาจงหาขนาดของสนามไฟฟ้าที่จุด P ที่อยู่เหนือจุด A เป็นระยะ A ดังรูปนะครับ เริ่มจากอะไรก่อน เราสมมุติง่ายๆเลยครับ สมมุติเรามีชิ้นอยู่ 1 ชิ้น ชิ้นอยู่ 1 ชิ้นนะครับ โอเค อยู่ตรงนี้แล้วกัน ชึบ ประจุเล็กๆนะครับ เราก็ลากเส้นไปเลย ตามแนวนี้ปึ๊บ ผ่านจุด P ไป โอเค ผ่านจุด P ไปครับ ณ ตำแหน่ง P เองเนี่ย ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสนามไฟฟ้าเกิดขึ้น โอเคไหมพอสนามไฟฟ้าเกิดขึ้น เราสามารถแยกองค์ประกอบสนามไฟฟ้าได้เป็นสนามไฟฟ้าในแนวแกน x กับสนามไฟฟ้าในแนวแกน y ถ้าสมมุติว่าพี่กำหนดให้มุมนี้เป็นมุม เซตาพี่จะแอบได้มุมนี้เป็นเซตาด้วย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น e cos เซตาถูกไหมครับ ตรงนี้จะกลายเป็น e sin เซตาถูกไหมครับ โอเคเนาะ ได้แหละ แล้วเราจะรู้ว่าด้านนี้มีค่าเป็น square root เท่าไหร่ 2a จากพีทาโกรัส โอเค เรามาเริ่มเลยครับสูตรการหาสนามไฟฟ้า สูตรการหาสนามไฟฟ้าของเราคือ สนามไฟฟ้าณจุด P คือการรวมสนามไฟฟ้าทั้งหมด แต่รวมเฉพาะแกน y เพราะแกน x อะครับ มันหมุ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 นมันจะ cancel กัน ก็เลยกลายเป็น e sin theta สูตรสนามไฟฟ้าคืออะไรครับ K ถูกไหม K คือเศษ1ส่วน4 พาย epsilon 0หารด้วยระยะห่างกำลังสองก็คือ a root 2ทั้งหมดกำลัง 2 นี่คือค่า e sin เซตา sin คืออะไรครับ sin คือข้ามฉาก ถูกไหม sin ข้ามฉากก็กลายเป็น a หารด้วย a root 2 ถูกไหมครับ เพราะงั้นเราจะได้ว่าสนามไฟฟ้าที่จุด P เนี่ย คือการรวมประจุเล็กๆ ก้อนเล็กๆของเราอะครับเนี่ยที่เราให้เป็นตัว Q เล็กๆเนี่ยจับรวมกัน ถูกไหม แล้วก็4 พาย epsilon 0 2 root 2a กำลัง2ครับ แต่ตอบแบบนี้ไหม ไม่ เพราะว่า Q เรากำหนดขึ้นมา ถูกไหม เรารู้ว่านิยามจากความหนาแน่นประจุเชิงความยาวครับ ตัวแลมดาของเราเนี่ยครับ มันจะมีค่าเป็นผลรวมของประจุทั้งหมดหารด้วยความยาวทั้งหมด ซึ่งเรารู้ว่าความยาวทั้งหมดคืออะไร ความยาวทั้งหมดมันเป็นเส้นใช่ไหมครับ มันคือ2 พาย r นั่นเอง แปลว่าประจุของเราทั้งหมดก็จะมีค่าเป็นแลมดาคูณด้วย2 พาย a ครับ จับกลับไปแทนฝั่งขวา เราจะได้ว่า EP ของเรามีค่าเป็น2 พาย a แลมดาหารด้วย4 พาย epsilon 0 2 root 2a ทั้งหมดกำลัง2เพราะงั้นสนามไฟฟ้าที่จุด P ของเราจึงได้เป็นแลมดาครับ4 root 2a epsilon 0เราเอาเนี่ยจับตัดเท่านี้เอง แล้วก็จับตัดเท่านี้เอง โอเคเนาะ ไม่ยากนะครับ ไปดูข้อถัดไปต่อ ข้อ 19 นะครับ จุดร่วมของกระแสสลับมีกระแสไหลผ่านมีค่าเป็นดังนี้ จงหาว่า I 2มีค่าเป็นเท่าไหร่ ตามกฎเคอร์ชอฟเลยครับ กระแสที่ไหลเข้ามาก็จะเท่ากับกระแสที่ไหลออกไป เพราะงั้นถ้าเราดูตามรูปครับ เราจะได้ว่า I ของเราจะเท่ากับ I 1บวกด้วย I 2ถูกไหมครับ โจทย์ถามหาอะไร i 2เพราะงั้นแปลว่า i 2ของเราก็จะกลายเป็น i ลบด้วย i 1เอามาแทนค่าเลยครับ แค่นั้นเอง i 2ของเรา i คืออะไร i 0 sin โอเมก้า t i 1ของเราคือ i 0 square root 2 cos โอเมก้า t ลบพายส่วน4โอเค เสร็จแล้วครับ เราต้องไม่ใช้อะไรเอ่ย เรายังรวมกันไม่ได้อะถูกไหม เราจะรวมกันได้ เราต้องทำอะไร ใช้ความรู้เกี่ยวกับตรีโกณมิตินิดหนึ่งนะครับ เราก็แยกข้างหลังเนาะ เราเคยท่องเนาะ cos a ลบ b เท่ากับ cos a cos b บวก sin a sin b ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ เราก็จะได้เป็น i 2เท่ากับ i 0 sin โอเมก้า t ลบ i 0 root 2ถูกไหมครับ cos a cos b บวก sin a อ้าวมาไม่ครบมาดูนะครับ sin b โอเค ไอตัวเนี้ยครับ มันคือมุม 90 องศานั่นเอง ถูกไหมไอ้มุม 45 องศาขอโทษ อันนี้ก็เหลือเป็นรูท2ส่วน2อันนี้ก็เหลือเป็นรูท2ส่วน2แล้วก็จัดรูปนะครับ พอจัดรูปเสร็จปุ๊บ มันจะสามารถไปรวมกับข้างหน้าได้ครับ เราจะได้ออกมาบรรทัดพี่ไม่พอนะครับ พี่ลัดบรรทัดนิดนึง มันจะได้เป็น i 0ส่วน2 sin โอเมก้า t ลบ i 0ส่วน2 cos โอเมก้า t ครับ ก็คือเทอมเนี้ยไปลบเทอมนี้ออก มันก็จะโผล่เทอมนี้ เทอมนี้ก็คือเทอมเดิมของอันนี้อ๋อเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วครับ เราก็เลยได้ว่า i 0 i ไม่ใช่ i 0ขอโทษ i 2ของเรามีค่าเป็น i 0ส่วน2 sin โอเมก้า t ลบ cos โอเมก้า t ครับโอเค ไปต่อนะครับ ข้อ 20 ครับ เขาบอกว่าจากโจทย์ให้หาความต่างศักย์ระหว่าง A กับ B ถูกไหม A กับ B อ๋อไม่ใช่ขอโทษ ข้อในคือกราฟความต่างศักย์ระหว่าง A กับ B พี่เริ่มเขียนเส้นกัน กราฟเราเนาะ เป็นแบบนี้ นี่คือเส้นกราฟเรา ถูกไหม และคลื่นที่เราให้มาเป็นฟังก์ชันอะไรครับ ฟังก์ชันไซน์ถูกไหมเนี่ย ฟังก์ชันไซน์แปลว่าคลื่นไซน์จะเริ่มจาก0ขึ้นลง ขึ้นลง หน้าตาแบบนี้ ถูกไหมนี่คือ v ของเรา v ระหว่าง a กับ b เราได้ v มาละ ทำไงต่อครับ มันจะยอมให้ใคร ให้เฉพาะเส้นทาง A ไป B เท่านั้นถึงจะผ่านก็คือเป็นบวกนะครับ เพราะงั้นข้างล่างเนี่ย ผ่านไม่ได้ไม่ให้ คำตอบกราฟเราก็เลยจะเหลือแค่รูป แบบนี้ครับ เห็นไหมเพราะว่าตัวนี้คือไดโอด ไดโอดจะให้กระแสผ่านอย่างเงี้ยได้ แต่กระแสทางเงี้ยไม่ให้ผ่าน เพราะงั้นกระแสทางไป จากขวาไปซ้ายก็คือข้างล่างของกราฟนั่นเองครับ เพราะงั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 5 นะครับ